ไอ้ทองไอ้ทอง
อืม
อ้ายเบิ่งข่าวนี่อ้ายเบิ่งข่าวนี่
ข่าวหยังเด้
อ้ายฝากถือแน่
นำเด็กชายวัย เจ็ด เดือน ชาวลาวที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวใจเร่งด่วน
เบิ่งนี่
เดินทางจากจังหวัดหนองคายค่ะ โดยมีจุดหมายปลายทาง ส่งให้ถึงมือหมอที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ระยะทางกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรค่ะ โดยออกเดินทางมา
ดีใจนำดีใจนำ
เจ็ดนาฬิกา
ดีใจ
ผู้เป็นพ่อเป็นแม่
โอ้
แทนพ่อแทนแม่เขาดีใจหลาย
ดีใจอ้ายดีใจมื้อนี้เฮ็ดงานกับไอ้ทองพี่น้องเอ้ยเบิ่งที่ละพี่น้อง
เออ
ภารกิจเนาะ
การนำตัวเด็กน้อย
ซอยเล็กน้อยนะจากลาวที่ผ่าตัดหัวใจ
ตำรวจคอยอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางค่ะ
สุดยอด
มีช่วงหนึ่งที่ขบวนรถ
น้ำใจ
ขับผ่านด้านหน้า
ตำรวจไทย
สถานีไทย พี บี เอส ของเรานะคะ
สุดยอดอีหลี
ทีมข่าวสามารถจับภาพเอาไว้ได้ และการเดินทางในครั้งนี้มีกรอบเวลาที่จะต้องถึงจุดหมายปลายทางก่อนเวลา สิบสี่ นาฬิกาเพราะว่าเด็กมีภาวะตัวเขียวค่ะ ต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน
ตัวเขียวอ้าย
ซึ่งระหว่างทางก็มีทีมแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ มีคนจำนวนมากอยู่ในเส้นทาง
เลย
แล้วก็
ปาดอ้าย
โอ้ยเจ้าหน้าที่เป็นเท่าไรขั้น
แม้แต่คนที่
เพิ่นอำนวยความสะดวกเพิ่นแบบแบบแบบกั้นรถด้วยได้อ้ายขอทางเลยเด้
ขอทางเลยรถโล่งเลยพี่หน่อย
น้อยคนนี้ด้วยค่ะ
อื้อหือ
พันตำรวจเอกจิรกฤษ
คุณ
จารุณพัฒน์รองผู้บังคับการตำรวจจราจร
คุณน่ะ
บอกว่าภารกิจลักษณะนี้มีไม่บ่อยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นการอำนวยความสะดวกในการส่งอวัยวะเพื่อการรักษาครับ
มีไม่บ่อย
แต่ครั้งนี้ค่อนข้างเสี่ยงครับ เพราะว่ามีข้อ
น้อยนักได้สิได้ไอโอกาสแบบนี้
ต้องหลีกเลี่ยงการ
ก็ย้อนว่าประเทศไทยเพิ่นมีน้ำใจเด้อ้าย
เออน้อยนักแต่
เพิ่นบ่ได้แบ่งแยกว่าเชื้อชาติใดเป็นเชื้อชาติใดเด้อ้าย
ก็อย่างที่
โอ้ยปลื้มใจเด้
ผู้ป่วยฉุกเฉินนะฮะและที่สำคัญก็คือโรคอวัยวะหัวใจนะครับที่อันเนี้ยอย่างอวัยวะหัวใจเนี่ยอย่างตอนนี้ก็เริ่มรู้กันแล้วว่าออกมาจากผู้ผู้มอบมาถึงผู้รับเนี่ยใช้เวลาแค่
เบิ่งที่ไหน
สี่ ชั่วโมงแล้วก็ต้องลดเวลาการเดินทางเพื่อเพิ่ม
เป็นจะได้อ้ายเบิ่งข่าว
โอ้สุดยอด
อย่างเนี้ยเอ่อเพิ่งจะมีการ
แสดงความดีใจกับพ่อแม่ของเด็กเนาะที่ได้โอกาสที่เขาช่วยเหลือ ถือว่า
เป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าปกติ
บุญคุณใหญ่หลวงเลยนี่ แม่นบ่ล่ะ
ไผซอยได้
การนี่แหละตำรวจไทยแล้วก็โรงพยาบาลโรงหมอ หมอไทย ที่เขาช่วยเหลือเด็กน้อย ผู้กำลังจะตายหั่นนะ รอดพ้นฮอดมือหมอ แบบอย่างปลอดภัยอ่ะ
อาจจะตั้งคำถามว่าแล้วทำไมไม่นำเด็กชายส่งโรงพยาบาลด้วยเฮลิคอปเตอร์นะคะ มีคำตอบค่ะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคายบอกว่า เหตุผลก็คือเด็กมีอาการป่วยด้วยโรคผนังหัวใจรั่ว
อืม
แล้วก็อายุยังน้อย ความกดอากาศนั้นอาจจะทำให้เด็กร้องจนตัวเขียว ซึ่งไม่ปลอดภัยกับเด็ก สำหรับภารกิจหลังจากส่งตัวไปผ่าตัดที่กรุงเทพแล้ว ถ้าดำเนินการเสร็จ แพทย์ก็จะประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าประเมินแล้วว่าปลอดภัยก็จะส่งตัวกลับมาพักฟื้นที่โรงพยาบาลหนองคายต่อ จนผู้ป่วยอาการปกติ จากนั้นก็จะส่งตัวกลับบ้านค่ะ
ใกล้ๆเด้นี่
สำหรับเด็กชายวัย เจ็ด เดือนคนนี้เป็นผู้ป่วยในโครงการที่ใช้ชื่อว่า
เกือบ หกร้อย กิโล
เออมาฮอดกรุงเทพ
จุดเริ่มต้นครับ เริ่มจากการที่ฝั่งไทยเราไปออกหน่วย ร่วมคัดกรองเด็กที่ป่วยเป็นโรคหัวใจจากประเทศลาว เก้าสิบสอง คนครับ นี่เป็นความร่วมมือระหว่างเอกอัครราชทูตไทยณนครหลวงเวียงจันทน์กับสภากาชาดไทยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ แล้วก็มีอีกหลายหน่วยงานครับที่ช่วยกันในเรื่องนี้
โอ้โห
หลังจากนี้ก็จะมีการ
สุดยอดเลย
ตัวผู้ป่วยที่ผ่านการคัดกรองอีก สามสิบเจ็ด คนนะครับ
เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง พี่น้องคนลาวทั้งประเทศ
ใช้จ่ายครับ
ม่วนยอดเล่นนั่นนี่เว้าอีดีได้นี่
ผ่าตัดไปเปลี่ยนเปลี่ยนเส้นเลือด
โอ้ยซาบซึ้งเด้เนาะ ที่เขามีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
หัวใจนะฮะก็ส่วนใหญ่
ข้อยเห็นแล้วข้อยก็ดีใจนะซาบซึ้งว่านอกจากเพิ่นซอยในเรื่องราวของให้เวียกเฮ็ดงานทำแล้วอ้าย เพิ่นยังซอยในเรื่องราวของการປິ່นปัว
อืม
รักษาพยาบาล เบิ่งตีแล่นรถมาอ้าย
เบิ่งลักษณะรักษานี่ก็แบบช่วยเหลือแบบฟรีๆนะตามเบิ่งนี่
ชาวลาวมารับการผ่าตัดที่ไทยผู้ป่วย
บางที ขับรถมาจากต่างจังหวัดพุ่นอ้ายระยะทางเกือบ หกร้อย กิโลเมตร
พุ่นน่ะ
ใส่รถตำรวจเปิดทาง
เข้ารับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว ส่วนคนที่ สาม ที่อยู่ระหว่างการดำเนินการหลังจากนี้เป็นผู้ป่วยเพศหญิงอายุ หนึ่ง ปี มีภาวะหัวใจผิดปกติแต่กำเนิดค่ะ โดยแพทย์จะประเมินอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนจะนัดหมายวันผ่าตัดอีกครั้งค่ะ
เบิ่งที่รถปกติรถ หนาแน่น อันนี้โล่งเลยพี่น้อง
เพิ่นเปิดทางให้หน่อยเนาะ
แม่นเปิดทางให้
โอ้ข่อยได้เบิ่งข่าวนี่ข้อยก็ฟ้าวมาบอกเจ้าเลยเด้
สุดยอด
ดีใจเด้อ้ายป๊าดนี่แหละน้ำใจของคนไทยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวโบก็ขอเป็นกระบอกเสียงเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อีกหนึ่งช่องทางในการถ่ายทอด ประเทศไทยเป็นประเทศที่อ่ามีน้ำใจสยามเมืองยิ้ม
อ่าเบิ่งแหน่เด้อหมอลาวเฮาที่ว่าออกข่าวน่ะ เบิ่งช่วยเหลือเขาแหน่เด้อถ้าเกิดว่าเขามีอุบัติเหตุบาดเจ็บอิหยังก็เบิ่งช่วยเหลือเขาแหน่
กรณีกรณีที่เขาไปเที่ยวบ้านเฮาหน่อยเนาะ
เออแม่นบ่แม่นว่าสิโอ้ยบ่อยากเว้านะคันเว้าเดี๋ยวสิดราม่าอีก
อืมประเทศไทยนี่เพิ่นรักษาก่อนแล้วเพิ่นจึงเอาเงินได้อ้าย
แม่นๆ
บ่แม่นสิเอาเงินก่อนแล้วจึงค่อยรักษา
บ่แม่นว่าปัญหากระเป๋าเขาหายหรือเขาแบบเขาเจ็บเขาเป็นเขาหาบ่เจอจังซี่ก็ต้องรักษาเขาก่อนเรื่องเงินเอาไว้ทีหลังก็ได้จั่งใดเขาก็จ่ายอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะอันนี้คันบ่มีเงินคันบ่ให้เงินก็สิบ่รักษาเลยบ่บ่แม่นแนวเด้นี่อย่าดราม่าเด้
เบิ่งนี่เป็นตัวอย่างอ้ายสุดยอดเนาะน้ำใจของคนไทยข่อยได้เบิ่งข่าวแล้วก็ฟ้าวมาหาเจ้าได้อ้าย
อืมแต่ว่าตามที่ข้อยเบิ่งมันมีอยู่คลิปหนึ่งอะนะที่ว่าเขาถ่ายลงว่า อ่า นักท่องเที่ยวไทยเนาะ ที่ว่าไปอุบัติเหตุหั้นนะ ไปโรงบาล บ่อยากช่วยเขา เพราะอิหยัง เงินเขาก็มี แทนที่นี่ช่วยเขารักษาให้มันแล้วก่อนเรื่องเงินเรื่องอันนั้นค่อยเว้ากันทีหลังก็ได้
โอ้
เออ อันนี้คันบ่เห็นเงิน คันบ่ เขาบ่ให้เงินก็สิบ่รักษาเขาเลย มันเป็น บ่อยากให้เป็นแบบนี้ ต้องช่วยเหลือกันก่อน เรื่องเงินเรื่องคำนี่ค่อยเว้ากันทีหลังก็ได้
ชีวิตคนมีค่ากว่า
มีค่ากว่า เรื่องเงินเรื่องคำมันบ่ยากดอก เขาให้อยู่แล้ว ขอให้รักษาเขาก่อนจั่งซี้
เจ้าเบิ่งคลิปนี่เจ้าเฮ็ดคิดจั่งใดอ้ายเพราะว่ายิ่งใหญ่ขนาดเลยเพิ่นเปิดทางพร้อมเด้
มันที่จริงอะ มันยิ่งใหญ่อีหลีเดะ ทั้งๆที่บ่แม่นคนประชากรบนบ้านไอ้คนคนของเขาหั้นนะ อันนี้อยู่ลาวอยู่บ้านเราเดะนี่ เขายังอุตส่าห์มีน้ำใจไปหาไปช่วยเหลือตั้งแต่พู้นมาจนฮอดกรุงเทพเบิ่งติล่ะ
สุดยอดหน่อยเนาะ
สุดยอดน้ำใจ
สุดยอดพี่น้องเอ้ยบ่าวโบ้ได้เห็นข่าวนี่ก็อมยิ้มไปนำแบบปลื้มใจไปนำตลอดระยะทางที่เพิ่นถ่ายทอดมาขอบคุณอ่าช่องข่าวไทยเด้อที่นำเสนอบ่าวโบ้ก็ได้ไปเห็นตามช่องข่าวข่าวนี่น่าจะคือความจริงเนี่ยอาจจะบ่แม่นเรื่องหลอกเด้ข่าวช่องใหญ่
อีกอย่างหนึ่งก็ขอขอบใจแทนพ่อแม่ของเด็กเนาะ เกือบสิสูญเสียลูก สุดท้ายแล้วก็มีความสุข ถึงมือหมอแล้ว อาจสิปลอดภัยแน่นอน
โอ้ยถ้าเป็นพ่อแม่สิเอาเงินแน่ไสมารักษา
แม่นๆขนาดค่าเดินทางหั้นนะตั้งแต่หนองคายมาฮอดกรุงเทพจักว่ามันเท่าใด เป็นคืนพู้นเดะ
พี่น้องเอ๋ยนะก็ถือว่าบ่าวก็ดีใจเนาะภาพนี้ก็ขอขอบพระคุณนะฮะประเทศไทยขอบพระคุณหน่วยงานของคนไทยนะในฐานะที่บ่าวโบ้เองกับบ่าวทองเป็นคนลาวได้เห็นภาพนี้แล้วรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าขึ้นมาเลยได้อ้ายโอ้ดีใจอ้ายดีใจซาบซึ้งต่อไปก็สิตั้งใจเฮ็ดงานเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่เคยคิดคดทรยศต่อประเทศไทย ภาพเหตุการณ์เหล่านี้ซาบซึ้งน้ำใจหลาย ฝากถึงกลุ่มคนที่บ่หวังดีคอยสร้างความแตกแยกเนาะพี่น้องเนาะคิดในแง่บวกหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเอาละคลิปนี้บ่าวโบ้เองก็ถือว่าจะไปติดตามข่าวอีกต่อไปนะบ่าวทองเนาะไปแล้วบ่าวทองไปแล้วไปแล้วไปเบิ่งข่าวต่อ
บาย ไปไป